Bike Rally Sport Tourism 2024 นี้นะคะ เป็นการผสมผสานกันระหว่างกีฬา และการท่องเที่ยวเข้าด้วยกันอย่างลงตัวค่ะ โดยเราจะพาผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ไปสัมผัสกับเสน่ห์ของวิถีชุมชนและธรรมชาติ กับทั้ง 5 สนาม 5 จังหวัดด้วยกันค่ะ กิจกรรมนี้ไม่ได้มีเพียงแค่การปั่นจักรยานเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสที่จะได้เรียนรู้วิถีชีวิต วัฒนธรรม และอาหารท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชุมชนอีกด้วยค่ะ มาถึงช่วงที่ทุกท่านรอคอยกันแล้วนะคะ เราจะพาทุกท่านไปสำรวจเส้นทางการปั่นจักรยานของแต่ละสนามกันค่ะ เริ่มต้นกันที่สนามที่ 1 ณ ชุมชนบ้านนาต้นจันทร์ตำบลบ้านตึก จังหวัดสุโขทัย สัมผัสประสบการณ์บรรยากาศโฮมสเตย์ ใช้ชีวิต slow life และร่วมสร้างความยั่งยืนของสังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อมของชุมชน สนุกกับกิจกรรมชมวิถีชีวิต และผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในรูปแบบการท่องเที่ยวโดยจักรยานแบบพักค้างโฮมสเตย์ค่ะ สนามที่ 2 ณ ชุมชนหนองแม่นา อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ สัมผัสอากาศและธรรมชาติ รวมถึงการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ผจญภัยท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม พักค้างอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ดื่มด่ำบรรยากาศ และกิจกรรมท่องเที่ยวที่หลากหลาย เพลิดเพลินกับการท่องเที่ยววิถีเกษตร ชื่นชมจุดชมวิวทิวทัศน์ กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในรูปแบบการท่องเที่ยวโดยจักรยานแบบแคมปิ้งทัวร์ สนามที่ 3 ณ ชุมชนบ้านมุง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก สุดยอด unseen พิษณุโลก ด้วยธรรมชาติที่งดงาม รายล้อมด้วยภูเขาหินปูนดึกดำบรรพ์ท่องเพลินชุมชนเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ ตื่นตาฝูงค้างคาวโบยบินนับล้านตัว ที่หาดูได้ยากและน่าประทับใจ ห้ามพลาดต้องมาเช็คอิน เส้นทางปั่นจักรยาน ทุ่งนา ป่าเขา และลำธาร พร้อมทั้งสูดอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มปอด สนามที่ 4 ณ ชุมชนบ้านท่าปุยตก ตำบลย่านรี อำเภอสามเงา จังหวัดตาก ท่องเที่ยวหลังคาสามเงา เขื่อนภูมิพลยิ่งใหญ่ ใกล้ชิดธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ชื่นชมสินค้าชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์เพื่อการท่องเที่ยวเชิงวิถีชุมชน ลิ้มลองอาหารเลิศรส ส่วนผสมจากธรรมชาติ เพลิดเพลินท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ศึกษาธรรมชาติ เส้นทางที่ตื่นตาตื่นใจเพื่อนักปั่นที่รักการผจญภัย สนามที่ 5 ณ ชุมชนบ้านคอรุม อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ นั่งแคร่แลน้ำน่าน ชิมอาหารอร่อย สัมผัส 3 เส้นทางการท่องเที่ยว ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ทางประวัติศาสตร์ และท่องเที่ยวทางการเกษตร ควรค่าแก่การเยี่ยมชม สุขกาย สงบใจ สบายท้อง ท่องเที่ยววิถีคอรุม Bike Rally Sport Tourism 2024 นะคะ เป็นกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่รักการปั่นจักรยาน และการท่องเที่ยวเชิงกีฬาค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสมัครมาได้ที่ Facebook Page ปั่นชิวๆชมเสน่ห์วิถีไทยค่ะ แล้วพบกันที่ Bike Rally Sport Tourism 2024 สวัสดีค่ะ